อาจารย์ม้วนเล่นให้เบิ่งกันน่ะ
โอ้ย
ดึงดึงดึงตะดึงแจก
เล่นได้อีหลีแหมเอาไม้เบิ่งกระดูกยาย
เอาไม่กันน่ะล่ะฟังดีๆฟังดีๆ
ฟัง เอาดึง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 แต่ดึงดึง ดังดังได้อีหลีแหม
โตมักหยังบัดนี้
ข่อยมากแทรกเด้
แซกใส่แซก
เสียงนั่นเด้แทรก
ใส่ผู้ใดเอิญมากันน่ะ
ผัวข่อย
ผัวไผ
ผัวข่อยนี่แล้ว
เอามือกองกับว่าผัวโต
ไอ้
มือแซกกับผัวโตอีกสมบ
กับผัวน้อยดิ
ใส่ใส่เอิญมาเบิงเอิญมาเบิง
มานี่เนี่ยข่าว
ไปอุ้มเอาแน่ละยันมันตกเวที
โอ้ย
มันนามันยังไงมาผู้หน่อยค่ะแค่ แม่มึงมานี่
ว่าจะเป็นสูงสะดุดตูดบานข้างมา นี่กับผัวคอย
เอาตี
จ้า
จะเอิญแล้วว่าหยังเดียวนี่
คอยมักเสียงแตกเนาะ
ปกตินักดนตรีเพิ่นต้องอยู่ข้างหลังเพิ่นบ่ให้มาทางหน้าเด้
อ้าวสิทธิพิเศษเด้
อีหลีเนี่ย
ผัวตลกสิทธิพิเศษ
เอิญเพิ่นมาหยังบัดนี้
เอามาเป่าเหรอเนาะ
อีหลีเนี่ยมาโซ่ไล่แซกให้พี่น้องฟัง
จ้า
เอาไล่ได้ดี
เอาเป็นไล่ลำเพื่อนก็แล้วกันค่ะเดี๋ยวขอจะตั้งโจทย์ให้เจ้าจะเป็นผู้เป่าน้ำคนข่อยเด้อ
เออ
เตเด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  ข้าจะมักแต่สันๆเจ้าก็มัก ข้าจะมักแต่อย่างเงี้ยต่อกันลากแห้งๆเด้อ ข้าจะมักแต่น้อย
โอ้ย อันเว้าเรื่องหยังก็เดียวเนี่ย
เอากะไล่แซก
เอาไล่แซกที่เอาพ่อเอาพ่อลุงเอาจับเป้าดู
เอา
เอาจะมักสัน
ขันมากไปเดี๋ยวมันก็หูขี่สนั่นตัวบักภาคเมือง
เอา
เอาไหม
เอาแบบไหนก่อนแบบไหนก่อนเว้าไหมเว้าไหม
เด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 
อ๋อ
เจ้าโดนลากมองแตกว้าย บ่ทันหอดคิ้วมึง ลากมองแตกยังไงไหม ลากยังไงเนี่ยเปียงมองแตก
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม พ่อมันสิบ่ขึ้นเอาพ่อ โอ้ย ถึงอารมณ์บ่แม่อา คักบ่พ่อเอา
โอ้ย ข่อยเครียดก็ด่าแม่ข่อยคนได้นี่
เอาพ่อเอาแม่อาก็กระลงเนาะ
กับแม่อากับมัน
คักบ่ล่ะคักบ่พ่อใจบ่
พ่อใจแล้วเนาะผัวข่อย
สวดให้มือแซกนะคะ
ผัวข่อยนี่ละจ้าเอาคือว่ามีผัวเงินให้มันแน่
ล่ะ
นะ
ได้ยินข่าวว่าไปซ้อมก่อนลำมาใหม่ ปีนี้ว่าสิล่ำแข่งอีแพ้วพ้าวว่าสันมันว่า มันสิล่ำแข่งข่อยอยู่ในปีนี้มันบ่ธรรมดา คิดว่าจังไหนคิดว่าสิเป็นนางเอกแทนเอื้อยได้อยู่บ่ล่ะ
อุ้ยประธานนางเอกเจอ
ล่ำได้บ่
จะมักล่ำแบบใด
ล่ำแบบขอนแก่นก็บ่เอาล่ำเพิ่นก็บ่เอาล่ำผู้ไทยก็บ่เอา ล่ำเตยก็บ่เอา
โอ้ย สิหาคอยล่ำแนวใด
ล่ำแนวใดก็ลองล่ำเบิง
ล่ำแนวใด
เอาแบบใดอันแบบว่าล่ำแบบสีพันดอกพันดอนเขาป่าเขาดอนไปจังสีนะ
เดินดงเขาป่า
เออเดินดงเขาป่า
โอ้ยจะพันมาก็จะสั่นเนาะ
มักจังสั่นลองเบิงกันน่ะล่ะว่าได้ซ้อมดอก
โอ้ย กูบ่ทันล่ำอยู่ บักภาคเมือง
คือจังบ่ได้ซ้อมใส่กันสมองกันดนตรี
บ่ได้ซ้อมเด้
บ่ได้ซ้อม
จ้า
บ่ได้ซ้อมกันนำเลย
ฮะ
บ่ได้ซ้อมกันนำเลย
นำเลยบ่ โอ้ยกูช่วยกูล่ำสักก่อนนะสัว อันก่อนอันแบบอันเดินอันบ่เดินดงนะบ่
เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
ไม่ให้โจทย์ยากเลย ออกจากบ้านเดินทางสายดอนไม้สอนลอนเลียนเพื่อนผู้ประตามไม่หลายลำต้นโตนกันว่าทันที่มาอาจทันทันได้ไขความมาชีวิตจากนี้ถึงที่มาพานอกายดงหลวงหลวงพระนานเฮาเอ่ยที่แย่งไปนาผู้พาเติมคำเขามาไม่ดงกว้างมาพ
อุ้ยเตย
พอแล้ว มันจบแล้ว โอ้ย
เออนี่ก็ได้นี่ก็ได้
มาแซวมันจะใจหนีเขาอันนี้ก็ได้
อันนี้สิมาล่ำแข่งข่อยนะบ่ผ่านดอกคันสมมติว่าให้หมอลำเด่นชัยเป็นพระเอก ให้โตเป็นนางเอก
นางเอก
ล่ำแบบล่ำเดินล่ำขอนแก่น
ล่ำ
เอาเล็กๆน้อยๆเพราะเป็นกระใส
แบบล่ำเรื่องต่อ
สมมติว่าให้เจ้าเป็นพระเอกให้มันเป็นนางเอกมันสิไหวบ่เจ้าว่า
มันสิไปบ่ล่ะ
ฮะ
เอาจักหน่อยเอาจักหน่อย
เอาจักหน่อยเด้อ
เออซ้ำก็เซ็ตเพื่อแล้ว
เออกับกระเซ็ตกันนะ
พ่อแม่เอ๋ยหมอลำไหนยุค
ให้เขาเป็นผู้ฟ้อนแม่นบ่
มีแตกต่างกันหลายแต่จะออกสิออกสิออกสิ
ออกสิเขาจะเป็นผู้ฟ้อน
ขยายวงการจังพันตาสัทธาได้ มีผลงานทั่วใส่ทำถึงใจผู้มาเบิงความบันเทิงเลิศล้ำล้ำแล้วเปิดมวน น้ำ เอาที่นางเอกที่นางเอก เอาที่นางเอกแหม่ ที่มึงแหม่
ฮะ
ที่นางเอก
ที่คอย
เออ
กับมันมาจากกินคอยแห้งโพด
บ่ได้กินแล้ว
หมอ เชียงคุณบอก
รุ่นซ้ำไหนจะเบ้ายากได้ทมน้ำลายจะกับหัวแตกก็ได้นี่
ฟังมันคอยสิล่ำนางเอกสิล่ำ อันนี้
ว้ายมันคือเสียงดีแต่สวดๆในพี่น้อง
ก็คอยจะเป็นนางเอกข้าจะถือว่านางเอกที่เสียงได้ดี
เออ
อันนี้
ไม่อันไหนเดี๋ยวมันคืออันนี้อันนี้
อันนี้ละ เคยประสานหำอ้ายขึ้นเดินไหนฝากอาจารย์
ประสานตาประสานตา
ไอ้คอยประสานหำ หำของนางและอายภาษาเขาเนาะใส่กัน
นั่งจังใดคือสิมีหำ อันสีล่ำจะสีข่อยก็ล่ำเป็นเผยชมนามวนดาราออกอากาศ
มวนหมูญาติพี่น้องมีทองย้อนสีกัน
โอ้ย
กันเมื่อสีกันมันจะได้ลูกจะเที่ยวกับว่าพี่บ้าอะไร
ตัวฉันนั่นก็มักอยู่ดอกคือกัน
สีผัวไผ่ผัวมันสีเพื่อฉันแน่เด้อจ้า
คักหลายนางเอกเสียงดีให้
อ้าวน้องเจ้าอะไร
เอาพ่อแล้วพ่อแล้วมันเวลาบ่หลายเอายอดรับตัดตอนเขาเล่นในกรุงเทพมันเล่นหลายบ่ได้
มันเล่นนักกรุงเทพ จ้ามันจะถือขวดเขา
<laughs> ขอเสียงปรบมือสวยๆนะครับสกีแสงทองวงสามารถหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
เล็กๆน้อยๆพี่น้องครับนำมาตอนมาฝากพี่น้องเนาะพ่อได้